นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าความจริงรัฐมนตรีทุกท่านทราบหน้าที่อยู่แล้วว่าญัตติตามมาตรา 152 คือฝ่ายค้านสามารถอภิปรายตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นรวมทั้งเสนอแนะความเห็นของฝ่ายค้านกับซีกรัฐบาลได้และประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีท่านใดท่านนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องตอบชี้แจงทำความเข้าใจท่านนายกคงพูดภาพรวมในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็พร้อมที่จะตอบถ้ามีคำถามเรื่องใดส่วนเรื่องราคาสินค้าขณะนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีการกำกับควบคุมติดตามรวมทั้งการดำเนินคดีซึ่งก็ทำให้สถานการณ์คลี่คลายขึ้นหลายฝ่ายที่เป็นห่วงว่าหมูช่วงตรุษจีนจะไปกิโลกรัมละ300ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นขณะนี้หมูก็ลงมาเหลือ100กว่าบาทและราคาเฉลี่ยอยู่ที่160บาทบางพื้นที่ราคาต่ำสุด150บาทแมคโคร149บาท สำหรับหมูแดงซึ่งเป็นราคามาตรฐานกลางสินค้าอื่นก็สามารถกำกับได้เกือบทุกหมวดเพราะไม่มีการอนุญาตขึ้นราคาและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าถ้าพบเห็นการค้ากำไรเกินควรหรือผิดปกติช่วยแจ้ง 1569 จะส่งเจ้าหน้าที่ไปทันที ถ้าพบว่าทำความผิดก็จะดำเนินคดีเพราะฉะนั้นเรื่องการชี้แจงในสภาตนไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างไรส่วนตัวก็พร้อมที่จะอธิบาย